สวัสดีครับ Sharing Closet Channel วันนี้มีกางเกงมานำเสนออีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ เป็นกางเกงยีน levi อีกแล้วครับคราวนี้จะเป็น Levi's 702 made in Japan ครับ หลังจากที่คลิปก่อนๆเนาะเราก็ได้ดู เรามารีวิวกางเกงจาก levi อเมริกา levi เม็กซิโกก็ไปแล้ว levi อังกฤษ คราวนี้ก็ข้ามมาทางฝั่งเอเชียนะครับของ บ้านเราบ้างก็คือประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็ถือว่าเป็น เมืองหลักๆนะครับ เบอร์ต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับ ในเรื่องยีนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น Levi's 702 นะครับ โดยได้ต้นแบบนะ ต้นแบบของเขาก็คือ 501 Made in USA โมเดล 1937 นะครับ โดยกางเกงตัวเนี้ยเป็น reproduct ที่มีรายละเอียด เก็บรายละเอียดของตัว 1937 ของอเมริกามาในหลายๆจุดเลยนะ อย่างเช่นมี belt หลัง มีการใช้ red tab Big E หน้าเดียวนะครับผม แสกจม นะครับ เย็บย้ำเป้า มี rivet ย้ำ ตรงนี้นะครับ ตรงเป้านะครับผม ซึ่ง กางเกง ที่ใช้โมเดล 1937 เนี่ยมาทำเป็น reproduction เนี่ยก็มีหลายๆรุ่นเลยนะ นอกจากไอ้ 702 แล้วเนี่ยก็ยังมี 501XX Made in USA 201XX Made in USA แล้วก็ 501XX Made in Japan ก็มีนะครับผม แต่โมเดลที่เรามาวันนี้ก็คือ 702 เนาะ เดี๋ยวครับ มาเริ่มจากป้ายนะครับผม ป้ายหลังกางเกง ป้ายหลังเอว ตัวนี้ก็จะเป็นป้ายหนัง เป็นออกสีน้ำตาลส้มๆนะครับผม ก็ พิมพ์ Levi Strauss & Co นะครับ ซานฟรานซิสโก นี่นะครับ รายละเอียดก็ตามนี้เนาะ ด้านล่างก็ Every Garment Guarantee นะครับ นี่นะครับ 702 ตัวนี้ เอว 31 ยาว 36 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหลังกันก่อนเลย เริ่มจากปีกนกนะครับ702เนี่ยตัวปีกนกของเขาเนี่ยจะเป็นแหลมๆค่อนข้างที่จะแหลมแบบ เห็นได้ชัดนะครับซึ่งจะแตกต่างจาก ตัวของ201หรือ501 XX นะครับ ซึ่ง2ตัวนั้นเขาจะเป็นปีกนกที่ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่แหลมลึกขนาดนี้นะครับแล้วก็ไม่มีการเย็บไม่มีการแบบว่า เย็บทับกันอย่างนี้นะครับ ลองหาดูในอินเทอร์เน็ตนะตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของตัว702เลยครับ ซึ่งจะดูแหลมกว่าเขานะครับ Red Tab Big E นี่ครับ Red Tab Big E หน้าเดียวนะครับ ซึ่งโมเดล 1937 เนี่ยก็คือโมเดลแรกนะครับที่เริ่มใช้ Red Tab นะครับ มาแปะกระเป๋าหลังกระเป๋าของ Levi นะครับซึ่งเป็น Red Tab Big E หน้าเดียวแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น Reproduct นะครับไม่ใช่ของ Original ดั้งเดิมปี 1937 นะ เป็นงานทำ Reproduction ขึ้นมาครับ แสกจมครับผมอันนี้จะเป็นแสกจม ก็คือแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้พอเห็นไหมแสกของกระเป๋าหลัง ด้านในจะเป็นแบบนี้ อันนี้เรียกว่าแสกจมนะก็คือมันค่อนข้างที่จะเข้าไปข้างในไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆที่ว่าแสกจะอยู่ด้านบน นี่ครับเปรียบเทียบแสกนะ อันนี้แสกจะไม่จมนะครับไม่จม ก็คือจะมีอยู่เหนือบริเวณกระเป๋า ให้เห็นนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นแสกที่ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับแบบนี้ จะอยู่ด้านในเลย โอเค กระเป๋าครับมาต่อกันที่กระเป๋าหลังนะด้านในจะเป็นซิงเกิล ที่เขาเรียกกันว่ากับหลังกระเป๋าซิงเกิลก็คือตรงนี้นะครับ จะไม่ใช่ลูกโซ่จะเป็นด้ายเส้นเดียว เรียกว่าซิงเกิลนะครับผม หลังกระเป๋าหลังจะเป็น rivet ซ่อน ก็คือว่า ก่อน 1937 เนี่ย หลังกระเป๋าของ Levi's เนี่ยเขาจะมี rivet ตรงนี้นะครับโผล่ออกมาให้เห็น โผล่ออกมาตรงนี้ตรงจุดหลังกระเป๋าแต่ว่าไอ้ rivet ตรงเนี้ย มันเนี่ยเวลาเขาไปนั่งเนี่ยใส่แล้วไปนั่งเนี่ยมันไปเกี่ยวกับพวก เบาะหรือเก้าอี้โซฟาเนี่ยทำให้ เบาะเก้าอี้พวกนี้ได้รับความเสียหายทาง Levi's เนี่ยเขาก็เลยใช้เป็น rivet ซ่อนแบบนี้ ข้างในนี่คือ rivet ซ่อนนะครับจะมีหมุดย้ำอยู่ ตรงนี้ครับ มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ belt หลังครับผมรุ่น702นี่ก็จะมี belt หลังนะครับ แบบนี้สามารถปรับได้นะครับ นี่ปรับสามารถแกะออกมาเพื่อปรับ เข้าปรับออกได้เนาะอย่างนี้อึ๊บ ปรับได้ปรับ ปรับปุ๊บ ปรับหลวมปรับตึงได้ อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่เข้าไปตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ครับผมมี belt หลัง มี rivet ย้ำนะครับเพื่อความแข็งแรงคงทน แล้วก็มีเย็บ ได้สีเหลืองเก็บอีกทีหนึ่งนะครับผม หรือถ้าใครจะไม่ใช้ belt ก็เขาก็มีหูเข็มขัดนะหูเข็มขัดให้เราร้อยเข็มขัดได้เหมือนกันถ้าใครไม่ถนัดใช้ belt หลังหูเข็มขัดก็จะเป็นด้ายสีเหลือง แบบนี้ การเย็บหูเข็มขัดครับ โอเค ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับรายละเอียด ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน มาดูกันที่ด้านหน้าบ้าง ด้านหน้านี้ กระดุมก็จะเป็นกระดุมโดนัทนะครับ Levi Strauss & Co แล้วก็มีดาวนะครับ เป็นกระดุมโดนัท โบโบตรงกลางแบบนี้นะ ทั้ง5เม็ดเลยนะครับ ด้านบนแล้วก็มีด้านล่างอีก4เม็ด เหมือนกัน นี่ครับเหมือนกันนะ rivet ก็เป็น rivet ทองแดงนะครับ แบบนี้ coin pocket มี coin pocket 1ใบก็ด้านในก็เย็บลูกโซ่นะครับเย็บด้วยด้ายลูกโซ่ มี rivet ย้ำ ตรงนี้นะครับ ตรงสุด ของกระดุมเม็ดสุดท้ายด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมี rivet ย้ำ rivet ทองแดงนะครับย้ำเพื่อความแข็งแรงนะครับ ต่อมาเขาก็เปลี่ยนเป็นการใช้ด้ายเย็บ ไปตรงนี้ มีการเย็บย้ำเป้านะครับ เพื่อความคงทนแข็งแรงเก็บรายละเอียดของกางเกงรุ่น เก่าๆมา ได้ ถือว่าครบมานะครับ ครบถ้วน ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับ มาถึงที่ขาครับผมขากางเกง โดยกางเกงตัวนี้ก็จะเป็นออกแนว ขากระบอก ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ เอว31นะปลายขากว้าง9 นิ้ว9 นิ้วครับผมค่อนข้างกว้างพอสมควรเหมือนกันนะตรงตัวนี้ ก็เป็นขากระบอกตรงนะครับ เรามาดูด้านใน ขาด้านนอกก็จะเป็นริมนะครับเป็นริมแดงแบบนี้ ริมแดง ริมแดงนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นริมเล็ก ริมตัวนี้ถือว่าริมเล็กสวยดีนะ ประมาณไม่ถึง2 เซนนะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับ ริมของตัวรีโปในช่วงยุคเดียวกันนะ ตัวนี้จะเป็น LVC นะริมอันนี้คือริมของ LVC นะครับ อันนี้ริมของรีโป702นะ นี่ครับ อันนี้ประมาณ2 เซนได้ ตัวนี้จะออกเล็กตามสไตล์กางเกงญี่ปุ่น ยีนญี่ปุ่นสมัยก่อนก็จะเป็นริมเล็กๆแบบนี้ผมว่ามันสวยดีครับ ขาด้านในเป็นเส้นเดียวนะครับ เดินด้วยด้ายสีเหลืองทอง ด้ายเส้นเดียวด้านในเย็บเป็นลูกโซ่ นี่ครับ กลับมาที่ริมนิดนึง ริมก็ เย็บริมซิงเกิลนะครับผมเก็บรายละเอียดมาแบบกางเกงรุ่นเก่าๆทั้งสองด้านดูชัดๆแบบนี้เลย ปลายขาเดิมเนี่ยเป็นลูกโซ่ อันนี้ปลายขาก็เป็นลูกโซ่นะแต่ว่ามันไม่ใช่ปลายขาเดิม ไม่น่าใช่ปลายขาเดิมอะครับ เพราะผมวัดความยาวดูแล้วมันไม่ใช่ความยาวเดิมถ้าเป็นลูกโซ่เดิมมันน่าจะเป็นสีประมาณนี้ผมว่านะ อันนี้มันคนละสีกัน โอเคไม่เป็นไรเนาะก็ จำไว้ว่าถ้าปลายขาเดิมจะเป็นลูกโซ่แล้วก็ไปเทียบสีกับ ด้ายในตัวกางเกงของมันนะ เอามาดูด้านในกางเกงกันบ้างนะครับ ด้านในกางเกงตัวนี้ก็จะตอก นี้ครับ J 22 ครับผม ซึ่งตัวนี้จะเป็นเก็บ V stitch นะครับ ก็คือเก็บรายละเอียดจากกางเกงรุ่นเก่าๆมาเย็บ นี่คือเขาเรียกว่าเย็บ V stitch นะ แบบนี้ ขอบเอวด้านบนเป็นซิงเกิล นี่นะ ขอบเอวซิงเกิลได้เส้นเดียว ด้านล่างเป็นลูกโซ่ chain stitch นะครับ สีเหลือง เป็นกางเกงที่มีรายละเอียด ใส่รายละเอียดมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อันนี้ที่กระเป๋าด้านใน ด้านซ้ายนะครับ เขาก็จะมีปั๊ม เป็น โลโก้ Levi's นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็มีบอกว่า for over 140 ปีอะไรประมาณนี้ ข้อความก็อาจจะเริ่ม จางๆไปนิดนึงละ Our celebrate high quality denim อะไรประมาณนี้นะครับผม แท็กตัวนี้ก็จะเป็น Red Bat Wing สีแดง Red Bat Wing ก็ต้องสีแดงอยู่แล้วเนาะ โอเค L31 รุ่น 702XX นะครับ Care on Reverse ก็มาดูด้านหลัง ตัวนี้ก็ J22 เบอร์กระดุมก็ตรงกัน เนาะ โอเค J22 ครับผม อันนี้ก็บอกวิธีการซักล้างเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็ Levi Strauss Japan KK Made in Japan ครับผม เดือนปีผลิตกางเกงตัวนี้ก็ผลิตเดือน 11 ปี 1998 ครับผม หมุดย้ำนะมาดูกันที่หมุดย้ำนะครับ หมุดย้ำด้านในก็จะเป็นทองแดงแบบนี้นะครับ ทองจานทองแดงเรียบๆแล้วก็จะมีวงกลม 2-3 วงรอบๆจานด้านนอกอะเนาะแบบนี้ นี่นะชัดแล้วล่ะโอเคแบบนี้ทุกเม็ดนะ เป็นเหมือนกันทุกเม็ด มีของเบล ก็เป็นเหมือนกัน แสกจมด้านในนี่นะครับ ที่เรามองไม่เห็นจากทางด้านนอก ด้านในจะเป็นแบบนี้ โดยกางเกงก็จะเย็บลูกโซ่ด้วยด้ายสีเหลืองออกทอง ด้านหลังด้านในนะครับ cross rivet cross rivet ครับ เย็บภายในแน่นๆเดินลูกโซ่แน่นๆอย่างนี้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ สวยงาม สวยเลยแหละรายละเอียดดี คุณภาพดีเลยแหละ ก็ถือว่าเป็นกางเกงที่ผมว่ามันสวยแล้วก็มีรายละเอียดที่ดีตัวหนึ่งเลยนะก็แนะนำถ้าพอหาได้ราคาไม่แพงก็ ลองหามาสวมใส่กันนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวกางเกง Levi's 702 made in Japan นะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆชาว YouTube กันนะครับ ซึ่งสุดท้ายนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากติชมคอมเมนต์กันได้เลยนะครับเต็มที่นะครับกันเองครับถือว่ามาแบ่งปันความรู้แบ่งปันกันดูเนาะอย่าคิดมาก ครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Sharing Closet Channel ด้วยนะครับ โอเคครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ วันนี้ เอาไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย